พลังแห่งความขอบคุณ เปลี่ยนมุมมองชีวิตให้เป็นบวก ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน การค้นหาความสุขที่แท้จริง และการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย กลายเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนา หลายครั้งเราอาจพบว่าตนเองจมปลักอยู่กับปัญหา มองเห็นแต่ข้อบกพร่อง และรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง แต่หากเราลองปรับเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ น้อยๆ โดยการฝึกฝน พลังแห่งความขอบคุณ เราจะพบว่าโลกใบนี้สามารถสว่างไสวัยและงดงามขึ้นได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส หัวใจสำคัญของพลังแห่งความขอบคุณนี้ยังรากมาจากหลักธรรมอันประเสริฐในพระพุทธศาสนา นั่นคือ กตัญญูกตเวที ซึ่งหมายถึงการระลึกถึงบุญคุณและการตอบแทนบุญคุณ หลักธรรมนี้มิได้จำกัดอยู่เพียงการตอบแทนคุณบุพการี หรือผู้มีพระคุณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสำนึกในคุณค่าของสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เราได้รับ การที่เรามีลมหายใจ มีร่างกายที่สมบูรณ์ มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การขอบคุณ ความหมายของคำว่าขอบคุณนั้น ลึกซึ้งกว่าแค่การกล่าวคำพูดออกไป แต่คือการสำนึกในคุณค่า ความดีงาม และประโยชน์ที่ได้รับ การขอบคุณเป็นการเปิดใจยอมรับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ แทนที่จะมัวแต่มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ขาดหาย หรือปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ ความหมายที่แท้จริงของกตัญญูนั้น ยังสะท้อนอยู่ในหลักธรรมอื่น ๆ เช่น การมองเห็นคุณค่า หรืออุเบกขา ที่สอนให้เราเข้าใจและยอมรับสรรพสิ่งตามความเป็นจริง การมีความขอบคุณจึงเป็นการฝึกฝนจิตใจให้มองเห็นความจริงอีกด้านหนึ่ง ที่มักถูกบดบังด้วยอคติและความเคยชิน ในทางพุทธศาสนา การฝึกฝนความขอบคุณนี้ยังเชื่อมโยงกับหลักอริยสัจสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการดับทุกข์ เมื่อเราฝึกขอบคุณ เรากำลังเปลี่ยนจุดโฟกัสจากทุกข์ไปสู่สุขที่มีอยู่ เมื่อเรามองเห็นและสำนึกในสิ่งดีๆ ความทุกข์ที่มีอยู่ก็จะลดน้อยลง หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะมีความหนักหนาเบาบางลง เพราะเรามีภูมิต้านทานทางใจที่ดีขึ้น เปรียบเหมือนเมื่อเรามีความดีมาเติมเต็ม เราก็จะรู้สึกถึงความว่างของความทุกข์ได้น้อยลง การประยุกต์ใช้พลังแห่งความขอบคุณในชีวิตประจำวันนั้น สามารถทำได้ง่าย ๆ และหลากหลายรูปแบบ เริ่มต้นจากการสังเกตสิ่งรอบตัวที่เราอาจมองข้ามไป ลองใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อพิจารณาถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น อาจเป็นเพียงอากาศที่หายใจ กาแฟแก้วโปรดในยามเช้า รอยยิ้มของคนแปลกหน้า หรือแม้กระทั่งบทเรียนที่ได้จากความผิดพลาด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของขวัญที่เราได้รับ การฝึกเขียนบันทึกความขอบคุณเป็นอีกวิธีที่ทรงพลัง เริ่มต้นด้วยการเขียนสิ่งที่เราขอบคุณอย่างน้อย สามถึงห้า อย่างในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด การจดบันทึกนี้จะช่วยตอกย้ำความรู้สึกขอบคุณให้ฝังลึกลงในจิตใจ และเมื่อเราทบทวนบันทึกนั้นในภายหลัง จะยิ่งช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับตัวเรา อีกวิธีหนึ่งคือ การแสดงออกซึ่งความขอบคุณ ไม่ใช่แค่การคิด แต่คือการสื่อสารออกไป อาจเป็นการกล่าวคำว่าขอบคุณด้วยความจริงใจให้แก่ผู้คนรอบข้าง พ่อแม่ เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคนที่ให้บริการเรา ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ หรือพนักงานขับรถสาธารณะ การแสดงออกนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้รับรู้สึกดี แต่ยังเป็นการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และเห็นคุณค่าของผู้อื่น การใช้ชีวิตอย่างมีสติหรือ mindfulness ก็เป็นส่วนสำคัญในการฝึกฝนความขอบคุณ การมีสติจะช่วยให้เราตื่นรู้ต่อปัจจุบันขณะ สังเกตเห็นสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า และสำนึกในคุณค่าของมัน แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านไปอย่างไร้ความหมาย ลองนึกถึงตัวอย่างจริง เช่น คุณป้าสุภา ผู้ซึ่งเคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความกังวลและเครียด จากการทำธุรกิจที่ประสบปัญหา วันหนึ่ง ท่านได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรมเรื่องการฝึกสติและความขอบคุณ ในตอนแรกท่านก็ยังคงสงสัยในประสิทธิภาพของมัน แต่เมื่อท่านเริ่มเขียนบันทึกความขอบคุณทุกคืน ท่านเริ่มสังเกตเห็นว่า แม้ธุรกิจจะยังมีปัญหา แต่ท่านก็ยังมีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่น่ารักคอยให้กำลังใจ และยังมีโอกาสได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เมื่อท่านเริ่มขอบคุณสิ่งเหล่านี้ ท่านก็พบว่าความกังวลเริ่มลดน้อยลง ความรู้สึกท้อแท้ก็เบาบางลง และเริ่มมีกำลังใจที่จะหาวิธีแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์มากขึ้น จากที่เคยจมปลักอยู่กับอดีตและอนาคตที่ไม่แน่นอน ท่านก็เริ่มกลับมามีความสุขกับปัจจุบันขณะ และมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน อีกตัวอย่างหนึ่งคือเด็กชายต้นที่มีปัญหาในการเรียนหนังสือ และมักถูกเพื่อนล้อเลียนทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คุณครูได้แนะนำให้เขาลองขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เขามี เช่น
ความสามารถในการเล่นกีฬาอย่างยอดเยี่ยม หรือมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนสนิทบางคน เมื่อต้นเริ่มขอบคุณสิ่งเหล่านี้ เขาก็เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และมีความมั่นใจที่จะพัฒนาตัวเองในด้านการเรียนควบคู่ไปกับสิ่งที่เขาถนัด เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะยากลำบาก การขอบคุณก็สามารถช่วยเปลี่ยนมุมมองและสร้างแรงบันดาลใจได้ ข้อคิดและการปฏิบัติที่จะช่วยนำพลังแห่งความขอบคุณไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม มีดังนี้ ประการแรก ฝึกมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด ลองถามตัวเองว่า มีสิ่งดีๆ อะไรบ้างที่ฉันยังพอจะหาได้จากเรื่องนี้ อาจเป็นบทเรียน ราคาถูกลง หรือโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น การฝึกตั้งคำถามนี้จะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับมุมมองด้านลบ ประการที่สอง ขอบคุณตัวเอง บ่อยครั้งที่เรามักตำหนิตัวเองเมื่อทำผิดพลาด แต่เราลืมที่จะชื่นชมและขอบคุณตัวเองในความพยายาม การที่คุณพยายามทำสิ่งต่างๆ นั่นคือสิ่งที่มีค่าแล้ว ขอบคุณตัวเองสำหรับความภาคเพียร ความอดทน และความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ประการที่ สาม สร้างพิธีกรรมแห่งความขอบคุณ อาจเป็นการสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น หรือการใช้เวลาสัก ห้า นาทีหลังมื้ออาหาร เพื่อใคร่ครวญถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ได้บริโภค การมีพิธีกรรมที่สม่ำเสมอจะช่วยให้การฝึกฝนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ประการที่ สี่ แบ่งปันความขอบคุณ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณใครบางคน อย่าเก็บไว้เพียงลำพัง ส่งต่อความรู้สึกดีๆ นั้นออกไป อาจเป็นการ์ดเล็กๆ ข้อความสั้นๆ หรือการช่วยเหลือเกื้อกูล การแบ่งปันนี้จะยิ่งเพิ่มพูนความสุขให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับ ประการสุดท้าย ตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงกัน เมื่อเราขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อเราอย่างไร และเราเองก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆ เช่นกัน การตระหนักถึงความเชื่อมโยงนี้จะทำให้เรามีจิตสำนึกในการดูแลรักษา และเห็นคุณค่าของทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ พลังแห่งความขอบคุณนั้น เปรียบเสมือนแสงแดดที่ส่องสว่างในวันที่มืดมิด หรือสายน้ำเย็นชโลมใจในวันที่แห้งแล้ง การฝึกฝนความขอบคุณไม่ใช่การหลอกตัวเองให้มองข้ามปัญหา แต่คือการเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ เพื่อเป็นพลังในการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ การเปลี่ยนมุมมองชีวิตให้เป็นบวกนั้น เริ่มต้นได้จากการเปิดใจรับ และสำนึกในคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อเราฝึกฝนความขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตของเราค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ความเครียดและความวิตกกังวลจะลดน้อยลง ความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะดีขึ้น และเราจะรู้สึกถึงความสุข ความสงบ และความอิ่มเอมใจที่แท้จริงมากขึ้น การใช้ชีวิตอย่างมีความขอบคุณ จึงเป็นหนทางอันประเสริฐในการสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย และเป็นรากฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา